สวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเซตนี้มีทั้งหมด7เล่มเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก SUP9 นะคะเหล็ก SUP9 คือเหล็กที่ใช้ทำแหนบรถค่ะลูกค้ารับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะเล่มที่1เล่มที่1เป็นโบวีนะคะโบวีความยาวของใบมีดอยู่ที่11นิ้วนะคะความกว้าง2.1นนิ้วสันหนา 5.5มิลนะคะตัวด้าม5.3นิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่ฉลุลายนะคะลูกค้าใบมีดลายกริดมังกรสวยงามแต่งสัญญักสวยงามค่ะลูกค้าขาเล่มที่หนึ่งราคา1,190บาทรวมส่งนะคะขาเล่มที่สองเป็นมีดแคมนะคะบิดแคมใบลงลายกริดมังกรนะคะลูกค้าขารุ่นนี้ขายดีมากค่ะลูกค้าทำเท่าไหร่ก็ไม่พหขายนะคะเป็นมีดแคม ลงลายเกรดมังกรน,นะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่12นิ้วความกว้าง2.3นิ้วสวนนันหนา6มิลนะคะตัวด้าม5.7นิ้วเป็นด้ามไม้ประดูนะคะลูกค้าขาเล่มที่2ก็เหมือนกันนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่12นิ้วความกว้าง2.3นิ้วสวนนันหนา6มิลนะคะตัวด้าม5.7นิ้วเป็นด้ามไม้ประดูลมไฟนะคะลายเกรดมังกรสวยงามมากะคะ่ะลูกค้าขาเล่มที่3ก็ราคา1,190บาทรวมส่งจ้า มีบริการเจ็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม1 0 0รบาททุกเล่มค่ะลูกค้าค่ะเล่มที่4ี่ก็เป็นมีดแคมป์ลายเกร็ดมังกรเหมือนกันนะคะลูกค้าความยาวของใบมีดอยู่ที่12บนิ้วความกว้าง2.2นิ้วนะคะสันหนา5.5มิลน,นะคะตัวด้าม5.7นิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่ลมไฟนะคะลูกค้าค่ะเล่มที่4ราคา1,190บาทรวมส่งนะคะค่ะเล่มที่5้าเป็นมีดแคมป์ตีผิวไฟนะคะลูกค้าความยาวของใบมีดอยู่ที่ สินิ้วความกว้าง2.3นิ้วสันหนา5.5ามิลน,นะคะตัวด้ามห้าจุนิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะลูกค้าเล่มนี้ราคา9ก้าร้อยรวมส่งค่ะค่ะมมาเชเต,เต,เต้เล่มนี้ราคา9ก้าร้รวมส่งนะคะค่ะเล่มที่6มาเชเต้ความยามวของใบมีอยู่ที่12นิ้วนะคะความกว้างสอนิ้วสันหนา5.5าจุดห้ามิลตัวด้ามห้าจุนิ้วเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะลูกค้า สวยงามน้ำหนักกำลังดีเลยนะคะลูกค้าราคา9 0 0รอยวมส่งจ้าเล่มที่7ก็เป็นมาเชตตี้มาเชตเตตีผิวไฟเหมือนกันคะ่ะลูกค้าความยาวของมันอยู่ที่12นิ้วความกว้าง2.2องนิ้วสันหนา 5, 5้ามิลตัวด้าม5.6นิ้วนะคะเป็นด้ามไม้ประดู่ลมไฟนะคะตีผิวไฟสวยงามมากคะ่ะเล่มนี้ราคา9 0 0รอยวมส่งจ้ามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม100่รบาททุกเล่มนะคะลูกค้าสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์นุชได้เลยจ้า รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะ